อันดับที่ 5 อิบราฮิมาโกนาเต้จากลิเวอร์พูล กองหลังที่มีรูปร่างและความเร็วอันโดดเด่น ปัจจุบันอายุ 26 ปี ส่วนสูง 194 เซนติเมตร ลงเล่น 42 เกม ยิง 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ และโดนไป 8 ใบเหลือง อันดับที่ 4 กาเบรียล มากัลเญส จากอาร์เซนอล กองหลังที่อ่านเกมดี ปัจจุบันอายุ 27 ปี สูง 190 เซนติเมตร ลงเล่น 42 เกม ยิง 5 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ โดนไป 6 ใบเหลือง อันดับที่ 3 อเลสซานโดร บาสโตนี จากอินเตอร์มิลาน กองหลังทีมชาติอิตาลี ปัจจุบันอายุ 26 ปี สูง 190 เซนติเมตร ลงเล่น 57 เกม ยิง 2 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ โดนไป 10 ใบเหลืองและ 1 ใบแดง อันดับที่ 2 วิลเลียม ซาลิบา จากอาร์เซนอล กองหลังชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันอายุ 24 ปี สูง 192 เซนติเมตร ลงเล่น 51 เกม ยิง 2 ประตู โดนไป 3 ใบเหลืองกับอีก 1 ใบแดง อันดับที่ 1 เวอร์จิล ฟานไดค์จากลิเวอร์พูล กองหลังชาวเนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันอายุ 34 ปี ส่วนสูง 195 เซนติเมตร เล่น 49 เกม ยิง 5 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ โดนไป 7 ใบเหลือง เป็นตัวสำคัญที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด ถึงแม้อายุจะเยอะ แต่การอ่านเกมและยืนตำแหน่งที่ค่อนข้างฉลาดทำให้กลบจุดอ่อนด้านความเร็วที่ตกลงไปบ้าง อีกทั้งภาวะความเป็นผู้นำและการเล่นที่สม่ำเสมอทำให้เขาเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ สถิติอ้างอิงจากนิตยสารและเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง 442 ดูตำแหน่งอื่นๆได้ที่ช่องของผม อั้ม REDSCOPE ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกัน